จงภูมิใจในผืนแผ่นดินไทยนะครับ เป็นแหล่งรวบรวมไดโนเสาร์ที่มากมายถึง 13 ชนิดด้วยกัน มากที่สุดในโลกเลยซ้ำไปนะครับ เป็นไดโนเสาร์ของไทย ความจริงแล้วเขาอยู่ที่นี่มานานนับเป็นร้อยล้านปีแล้ว แต่ได้สูญพันธุ์ไปจาก แผ่นดินไทยไปแล้ว โดยมีหุบเขาภูเวียง กาฬสินธุ์และดินแดนภาคอีสานเป็นแหล่งขุดพบ ซากฟอสซิลไดโนเสาร์มากมาย ควรค่าแห่งการ รักษาเรียนรู้ และอนุรักษ์ไว้ สวัสดีครับ พบกับรายการ Go with me ไปกับหินครับ วันนี้พามากาฬสินธุ์ครับ มาดินแดนแห่งไดโนเสาร์ของประเทศไทย ที่พิพิธภัณฑ์สิรินธรนะครับ ด้านหน้าก็จะมีการสาธิตการขุดค้นนะครับ มีกระบะทรายให้คนสนใจอยากจะหัดเป็นนักธรณีวิทยาขุดค้นซากฟอสซิลไดโนเสาร์ก็มาขุดค้นได้นะครับ เป็นกิจกรรม ก็จะมีคู่มือมี พลั่วตักมีไม้ปักนะครับ เป็นการเรียนรู้ครับ มาที่นี่กิจกรรมมากมาย มีไดโนเสาร์เยอะแยะ นะครับเพื่อความภาคภูมิใจในประเทศไทยของเราที่มีไดโนเสาร์มากมายครับ มีพืชปงโบราณ มีไดโนเสาร์ ซุกอยู่ตาม ชายป่า มีจำลองร่องรอยตีนของมัน ครับ มันขยับได้ด้วยครับ โอ้โหมีในชีวิตนะครับเนี่ย โซโดพอด ส่วนเจ้าตัวนี้ขยับปากได้ด้วยครับ จระเข้ชาละวันเราก็อยู่ในยุคไดโนเสาร์นะครับ เป็นเพื่อนกันนะครับ แต่ก็ยังคงมีชีวิตอยู่จนปัจจุบัน ถึงแม้จะเหลือน้อยหน่อย โซโดพอดกินพืชตัวใหญ่นะครับ และก็ร่องรอยสิ่งมีชีวิตในทะเล ซึ่งเป็นแหล่งกำเนิดของออกซิเจนครับ เป็นฟอสซิลโบราณครับ ต้องไปเรียนรู้ที่นี่ครับ ทั้งเรื่องฟอสซิล เรื่องไดโนเสาร์ เรื่องของวิวัฒนาการต่างๆ เรื่องของดินหินแร่ธาตุ มาในเวลาราชการนะครับ ตกตอนเย็นเขาจะปิด เพราะฉะนั้นมาให้ทัน ถ้ามาไม่ทันตอนเย็นก็ดูไดโนเสาร์ด้านนอกไปก่อน สำหรับคนที่สนใจ หลุมขุดค้นไดโนเสาร์ของจริงนะครับ เดินไป310 เมตรด้านข้างอาคารพิพิธภัณฑ์ ขึ้นไปบนภูเขานะครับเชิงเขาน่าจะเป็นหลุมขุดค้น ถ้าสนใจรายละเอียดลึกๆเนี่ยติดต่อเจ้าหน้าที่ของกรมทรัพยากรธรณีให้มาบรรยายเป็นวิทยากรได้ครับ เอาละครับได้เวลาเข้าไปเรียนรู้ในตัวอาคารพิพิธภัณฑ์สิรินธรกันแล้วครับตามมาเลยครับ ค่าเข้าชมไม่แพงครับแต่ว่าสูงวัยเข้าฟรีเหมือนเดิม มาถึงแล้วครับพิพิธภัณฑ์สิรินธร ต้นกำเนิดไดโนเสาร์ มาเข้าดูพิพิธภัณฑ์ ตั้งแต่เรื่องเล่าจากอดีตจักรวาลโลกกำเนิดสิ่งต่างๆแหล่งเรียนรู้ชั้นดีของกรมทรัพยากรธรณี เรามาเริ่มต้นกันที่กำเนิดเปลือกโลก
ตัวของหินอยู่ใต้เปลือกโลก
ดินหินและธาตุ
หรือหินอื่นที่ปะทุขึ้นมาบนผิวโลก เมื่อหินอื่นเย็นตัวลง จะกลายเป็นหินแข็ง หินแข็งที่เป็นเปลือกโลกเริ่มเกิดขึ้นครั้งแรก เมื่อผิวโลกเย็นตัวลง เมื่อประมาณ 4,500 ล้านปีมาแล้ว หินชนิดแรกที่เกิดจากเปลือกโลกเย็นตัวนี้ เรียกว่าหินอัคนี เมื่อหินอัคนีผุพัง กลายเป็นตะกอนแล้วถูกพัดพาไป สะสมตัวเกิดเป็นหินตะกอนหรือหินชั้น และเมื่อหินอัคนีหรือหินตะกอนได้รับความร้อนและแรงกดดันสูง ก็จะแปรสภาพเป็นหินแปร ซึ่งทั้งหินแปรและหินตะกอนเมื่อผุพังสลายตัว ตะกอนจะถูกพัดพาไป สะสมตัวเกิดเป็นหินตะกอนได้อีก
ต้องมาเรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับการกำเนิดสิ่งมีชีวิตชนิดแรกๆของโลก และพัฒนามาเป็นสิ่งมีชีวิตที่ซับซ้อนขึ้น การสื่อความหมายนี่สุดยอดครับ เข้าใจง่าย จงภูมิใจในผืนแผ่นดินไทยนะครับเป็นแหล่งรวบรวมไดโนเสาร์ที่มากมายถึง13ชนิดด้วยกัน มากที่สุดในโลกเลยซ้ำไปนะครับเป็นไดโนเสาร์ของไทย ความจริงแล้วเขาอยู่ที่นี่มานานนับเป็นร้อยล้านปีแล้วแต่ได้สูญพันธุ์ไปจาก แผ่นดินไทยไปแล้ว โดยมีหุบเขาภูเวียงกาฬสินธุ์และดินแดนภาคอีสานเป็นแหล่งขุดพบ ซากฟอสซิลไดโนเสาร์มากมาย
ปลายฟันโค้งเข้าหาตรงกลางของปาก
มาดูภาพสามมิติของ
ทำให้เหยื่อยากจะดิ้นรนหลุดไปได้
ไดโนเสาร์ที่ทุกคนเข้าใจว่าเป็นทีเล็กแต่จริงๆแล้วสายพันธุ์ทีเล็กเนี่ยบ้านเราไม่มี
ประสาทสัมผัสด้านการมอง การดมกลิ่นการได้ยิน
แต่เป็นสายพันธุ์ของสยามโดยเฉพาะ
และขากรรไกรลักษณะพิเศษ ทำให้ทีเร็กซ์ เป็นนักล่าที่น่าสะพรึงกลัว ไทแรนโนซอรัส เร็กซ์ หรือทีเร็กซ์ เป็นไดโนเสาร์กินเนื้อขนาดใหญ่ที่รู้จักกันดีที่สุด เนื่องจากเรามีฟอสซิลที่สมบูรณ์มาก พอจะศึกษามันได้อย่างละเอียด กะโหลกของทีเร็กซ์แคบมาก ดวงตาทั้งสองมองไปข้างหน้า ทำให้สามารถเห็นภาพเป็นสามมิติ จึงกะระยะได้แม่นยำ ทีเร็กซ์มีประสาทรับกลิ่นอันยอดเยี่ยม ประสาทหูสามารถรับเสียงความถี่ต่ำกว่าของไดโนเสาร์อื่นๆ ขากรรไกรของทีเร็กซ์มีฟันที่พร้อม นี้เพิ่มจำนวนขึ้นอย่างรวดเร็ว อันแสดงถึงการปรับตัวของไดโนเสาร์ให้เข้ากับสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนไปได้อย่างเห็นชัด
มีเรื่องราวเกี่ยวกับไดโนเสาร์ครบถ้วน ทางระบบสามมิติ
วิวัฒนาการของชีวิตในยุคครีเทเชียสที่เด่นที่สุด คือการขยายพันธุ์ของพืชดอก นับเป็นจุดสำคัญที่นอกจากจะเปลี่ยนทัศนียภาพของโลกโบราณ จากสภาพป่ามามีสีสันที่แต่งแต้มด้วยดอกไม้นานาพันธุ์แล้ว ยังส่งผลถึงวิวัฒนาการของการเกิดไดโนเสาร์สายพันธุ์ใหม่ขึ้นมาอีกด้วย เช่น ไทรเซราทอปส์ ไดโนเสาร์หุ่นบึกบึนที่มีจะงอยปากแบบใหม่ ทำหน้าที่เหมือนกรรไกรคอยตัดพืชส่งเข้าปาก เครื่องมือชนิดใหม่ที่พัฒนาให้สอดคล้องกับอาหารอันโอชะ
เหมาะสำหรับการเรียนรู้เรื่องไดโนเสาร์
ทำให้ไดโนเสาร์สายพันธุ์ใหม่นี้เพิ่มจำนวนขึ้นอย่างรวดเร็ว
และสัตว์โลกดึกดำบรรพ์ ระบบนิเวศ
อันแสดงถึง
การเกิดชีวิตการเกิดอากาศ
การปรับตัวของไดโนเสาร์ให้เข้ากับสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนไปได้อย่างเด่นชัด
นะครับ เกี่ยวกับแร่ธาตุหิน ไม่ใช่เหมาะสำหรับเด็กเพียงอย่างเดียวนะครับ ผู้ใหญ่เองเนี่ยมาเรียนรู้ได้ที่นี่ที่พิพิธภัณฑ์สิรินธร
วิวัฒนาการของชีวิตในยุคครีเทเชียสที่เด่นที่สุด คือการขยายพันธุ์ของพืชดอก
ว่า
มีการจำลอง
ไดโนเสาร์
รอยตีนไดโนเสาร์
ตัวใด มีรูปร่างใหญ่โตเพียงใด
ที่กาฬสินธุ์อำเภอนาดูนาคูนะครับ
และที่สำคัญมีปีกได้รวดเร็วแค่ไหน
ที่เป็นรอยตีนไดโนเสาร์อยู่บนหินทราย
รอยตีนบางรอยบอกได้ด้วยว่าไดโนเสาร์ตัวนั้นกำลังเดินหรือกำลังวิ่ง
ริมลำน้ำ มาไว้ที่นี่
นอกจากนี้รอยตีนจำนวนมากที่พบในสองตำแหน่งใกล้เคียงกันก็อาจเล่าเรื่องราวการไล่ล่าหรือชีวิตเป็นอยู่ของมันได้ด้วย รอยตีนของไดโนเสาร์ออร์นิโธมิดักเซอร์หรือไดโนเสาร์นกกระจอกเทศ ซึ่งพบที่อำเภอท่าอุเทน จังหวัดนครพนม
เป็นเรื่องราวรอบรอยตีนของไดโนเสาร์ต่างๆ
ว่าไดโนเสาร์ซึ่งมีรูปร่างบอบบางเหล่านี้เป็นเจ้าลมกรด และมักจะใช้ความได้เปรียบนี้เป็นเครื่องเอาชีวิตรอด รูปร่างปราดเปรียวของพวกมันน่าจะช่วยให้ไดโนเสาร์เหล่านี้วิ่งได้เร็วถึง 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือพอๆกับนกกระจอกเทศเลยทีเดียว
สิ่งมีชีวิตบนโลกเนี่ยมีบรรพบุรุษร่วมกันนะครับและมีวิวัฒนาการแตกเผ่าพันธุ์ มีความหลากหลายขึ้น จากสัตว์เซลล์เดียว กลายเป็นสัตว์ที่มีความซับซ้อน ปรับเปลี่ยนไปบางยุคบางสมัยก็มีสัตว์สูญพันธุ์ แล้วก็มีตัวใหม่เข้ามาแทนที่จนกลายเป็น มนุษย์ยึดครองโลกและตอนนี้มนุษย์เองก็กำลังจะทำลายสิ่งแวดล้อมของโลก เพราะนั้นจงช่วยกันรักษา ความสมดุลของธรรมชาติของโลกไว้ วันนี้ได้มีโอกาสมาเยือนพิพิธภัณฑ์สิรินธรนะครับเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับไดโนเสาร์ต้องบอกว่าที่นี่สุดยอดมากสำหรับการเรียนรู้เรื่องไดโนเสาร์เรื่องการกำเนิดโลกเรื่องของการกำเนิดสิ่งมีชีวิตการวิวัฒนาการครับเหมาะสำหรับเป็นแหล่งเรียนรู้ครับต้องบอกว่า ทำดีต้องขอชมครับเป็นการทำที่การของกรมทรัพยากรธรณีที่ดีเยี่ยมครับยกนิ้วให้2นิ้วเลยครับครับแล้วพบกับรายการโค้ชใหม่นะครับตอนนี้ขอขี่ไดโนเสาร์ไปช่วงจูราสสิคพาร์คไจแอสซิกครับโอ้โหไดโนเสาร์ไปครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ